สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาขอเป็นสื่อกลาง ในการซื้อขายเหรียญต่างประเทศนะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ พี่ๆน้าๆอาๆคนไหน ที่มีอยากซื้อ หรืออยากขาย ก็สามารถฝากขาย ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พร้อมทั้งเบอร์โทร และลิงก์ฝากได้เลยนะครับ วันนี้จะมาเป็นสื่อกลางให้นะครับ อันนี้คือ เหรียญและธนบัตรต่างประเทศที่ผมมีนะครับ ทั้งหมดนะครับ ใครที่มีก็สามารถ เอามาขายใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อจะมีคนที่ต้องการซื้อเหรียญและธนบัตรของท่าน คนที่ต้องการจริงๆนะครับ เหรียญที่ผมประทับใจสุดๆก็จะเป็น2เหรียญนี้นะครับ สองเหรียญนี้ได้มาจากเพื่อนชาวเดนมาร์กนะครับ เป็นเหรียญที่เขาบอกว่าหายากมาก เป็นเหรียญที่เขาสะสมกันในประเทศของเขานะครับ มีด้านหลังนะครับ มีด้านหน้าด้านหลัง เขียนไว้ 20K นะครับ1995 เดนมาร์ก แล้วก็มีเหรียญอีกชุดหนึ่งครับ ที่ผม บอกเลยว่าใน eBay ขายกันแพงมากนะครับ เห็นประมูลล่าสุดเมื่อ ผมเข้าดูเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ประมูลล่าสุดอยู่ที่ราคา 3,900 นะครับ เป็นเหรียญนักกษัตริย์ของประเทศสิงคโปร์นะครับ นี่ผมก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ 1984 นะครับ ครอนเซต The Year of the Rat เป็นเหรียญปีนักษัตริย์ของปีหนูนะครับ ถือว่าหายากนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ชุดที่สวยงาม ผมได้มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีแบงค์ประเทศต่างๆมากมายนะครับ ใครที่ต้องการซื้อต้องการขายก็ฝากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ เผื่อจะมีเพื่อนๆบางคนที่ตามหาอยู่ ที่สะสมแบงค์หรือ เหรียญต่างประเทศอยู่ อาจจะมาจ๊ะเอ๋กับท่านก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบงค์1ดอล ของสหรัฐนะครับ เป็นแบงค์เก่านะครับ ทางธนาคารไม่รับแลกนะครับ เพราะอันนี้เป็นแบงค์เก่าแล้วนะครับ อันนี้5ดอลลาร์นะครับ ด้านบนเหมือนประธานาธิบดีลินคอล์นเลยนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่หน้าตาท่านคล้าย นี่ด้านหลังนะครับ ทางธนาคารไม่รับแลกนะครับ เพราะเป็นเหรียญเป็นธนบัตรที่ เก่านานมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเวียดนามนะครับ ส่วนใบนี้ มาเลเซียนะครับ หน้าเป็น5ริงกิตหรือเปล่า เขาเรียกอย่างนี้เปล่าสกุลเงินเขาผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเวียดนามเหมือนกัน 2,000 ดองนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ เพื่อนบ้านเรา กัมพูชา คัมพูเดีย อันนี้เป็น2ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ2ดอลลาร์สิงคโปร์นี่ดอลลาร์แล้ว ไม่แน่ใจว่า5หรือ7บาทหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เงินดองนะครับของเวียดนาม อันนี้น่าจะเป็นของทางประเทศจีนนะครับ แต่เป็นแบงค์ที่เก่ามากแล้ว นะครับ ใครที่มีก็สามารถลงซื้อขายกันได้นะครับ คลิปนี้เปิดโอกาสให้ทุกท่านที่มีเหรียญต่างประเทศ ซื้อหาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ยังไงนะครับก็ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะมาพูดถึง ธนบัตรเหรียญต่างๆที่น่าสะสมอีกรุ่นอื่นๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เอาละครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ช่วยฝากกดติดตามอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ